ต้าร์บาร์เบอร์
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องบาร์เบอร์และชาว YouTube ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นวิธีและขั้นตอนในการตัด ทรง man bun นะครับผมทรงซามูไรมัดจุกนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีและขั้นตอนในการตัดทรงนี้กันเลยนะครับ ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของต้าร์บาร์เบอร์ด้วยนะครับผม สำหรับขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะมาแบ่งผมด้านบนไว้นะครับผม แบ่งผมด้านซ้ายนะครับด้านขวานะครับ การแบ่งผมนะครับแบ่งแสกให้ถูกต้องนะครับ เส้นผมด้านบนนะครับผมควรจะแบ่งให้เกิดร่องนะครับเกิดร่องเกิดแนวเส้นที่ชัดเจนนะครับ เวลาตัดนะครับเราจะได้มัดได้นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับเราจะสร้างฐานทรงนะครับ man bun ด้วยเบอร์สองนะครับ ด้านข้างเราจะไถนะครับสูงขึ้นไปเลยนะครับเป็นสไตล์ของเปิดข้างนะสำหรับฐานทรงด้านล่างนะครับผม สำหรับลูกค้าคนนี้นะเราจะไม่เอา ขาวมากนะครับผมเอาแค่อ่าประมาณเบอร์สองนะครับผม จะไม่ไล่ขาวมากนะครับ เวลาถ่ายถ่ายให้แนบศีรษะนะครับผม การตัดผมทุกครั้งนะครับเราก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกคือการสร้างฐานทรงนะครับผม และส่วนที่สองก็คือการ ตัดซอยด้านบนนะครับความยาวด้านบนนั่นเองนะทรงด้านล่างนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะมากันขอบนะครับผม ปล่อยออกมาเนี่ยก็จะฟูเกินไปนะยังไม่ มันยังไม่เข้าทรงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเส้นเล็กนะครับไม่ชี้นะครับ ผมเรียบนะครับผมก็สามารถตัดทรงนี้ได้เลยนะ และสเต็ปต่อมานะครับเราก็จะมากันขอบนะครับการกันขอบนะครับดึงหนังทุกครั้งนะครับดึงหนังตั้งมีดแล้วลากนะครับเบาๆนะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยเป็นตัวควบคุมใบมีดนะครับเพื่อนๆทำให้การ กันเนี่ยมันง่ายขึ้นนั่นเองนะ และต่อมานะครับเมื่อเราสร้างส่วนที่หนึ่งนะครับเราสร้างส่วนที่หนึ่งก็คือฐานผมด้านล่างเนี่ยเรียบร้อยนะ ต่อมานะครับเราจะมาเก็บผมด้านบนนะ ทรงนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือผมด้านบนนะครับผมต้องยาวมากพอที่จะไว้มัดแมนบันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเก็บแค่ปลายผมนะครับย้ำว่าอย่าเอาออกเยอะนะครับ อย่าเอาออกเยอะเก็บปลายผมให้เท่ากันนะครับไล่ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยให้เท่ากันนะแล้วก็หวีลงมาดูนะครับผมด้านหลังเนี่ยยาวเลยประมาณไหนแล้วนะอ่าด้านหลังเนี่ยเห็นไหมครับ ลงมาดูนะ พอว่าด้านหลังยาวมากไปหรือเปล่าเราก็เก็บปลายนะครับ อ่าเก็บแค่ปลายผมนะย้ำเลยทรงนี้อย่าเอาออกเยอะนะครับผม ทรงนี้เนี่ยจริงๆเราไม่ต้องซอยบางเลยนะครับเพื่อนๆถ้าไม่จำเป็นอย่าไปซอยบางนะครับ ยิ่งซอยบางจะทำให้ผมเนี่ยยิ่งมัดยากนะครับยิ่งมัดไม่ได้นะเพราะฉะนั้นแค่ ตัดปลายเส้นผมให้เท่ากันนะครับก็พอแล้วนะครับสำหรับทรงนี้ นะครับก็ถือว่าเป็นทรงที่ง่ายนะครับง่ายมากเลยนะ ก็แค่ตัดฐานผมนะครับด้วยความยาวของลูกค้าเนี่ยที่ต้องการนะไม่ว่าจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะเบอร์สี่นะลูกค้าต้องการเบอร์ไหนฐานผมเราก็ตัดให้ ตรงตามความต้องการของลูกค้านะส่วนผมด้านบนเนี่ย ถ้าเราแบ่งผมได้ชัดเจนถูกต้องนะครับผมด้านบนเนี่ยจะมัดง่ายมากเลยนะครับผม ถ้ามีความยาวที่พอดีนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้เนี่ยก็ ไดผมนะครับ เราตัดความยาวปลายผมเรียบร้อยแล้วก็ไดผมนะครับ นะครับไดผมให้เข้าทรงนะครับพร้อมที่จะมัดจุกแมนบันนะครับผม นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็มัดเรียบร้อยนะต่อมาเราก็ฉีดสเปรย์นะครับ ลงไปนะเพื่อให้ผมนี้อยู่ทรงนะสำหรับทรงนี้การเซตก็ถ้าใครอยากให้ลูกผมเนี่ยที่ชี้ออกมานะมันอยู่ทรงเข้าไปเนี่ยเราก็สามารถฉีดสเปรย์นะครับ หรือว่าเป็นสเปรย์ฝุ่นได้ก็ได้นะครับผมก็ฉีดลงไปนะครับแล้วก็ลูบผมนะครับ ให้อยู่ทรงนะแค่นี้นะครับทรงนี้นะครับก็จะดูเนียนนะครับดูอยู่ทรงนะครับ เห็นไหมครับสำหรับทรงนี้ก็ดู ดีนะครับในสไตล์ของ ซามูไรนะครับก็คือทรง man bun นะครับเท่ๆนะครับ เห็นไหมครับลูกค้าเนี่ยดูดีนะครับดูหล่อขึ้นมาเลยนะสำหรับทรงนี้นะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งนะครับไว้ให้กับต้าร์บาร์เบอร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของผมนะครับ กดเลยกดเลยกดเลย